อ่ะกิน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  โอ้กินปีโป้เองเก่งจังเลย อร่อยไหมคะ อ้ำอือนั่นไงตักได้แล้วปั๊ม อร่อยไหมลูก โอ้ตักกินเองเลย อร่อยไหม แม่ว่าไงแม่ว่าไง โดนแม่ดุปะ
ใครให้กิน
แม่บอกให้กิน
ใครให้กิน
ใครให้กินลูก
หืม นั่ง
โอ้เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ใครให้กิน
มัม
ใครให้กิน หืม
แพลวแม่ว่าไงลูก แม่ว่าไง แม่ว่าไงเฮ้ยแม่ดุแล้วแม่ดุแล้ว <laughs> แม่ดุแล้ว
โอ้ย
ว้าย